สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูบ้านในเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ บ้านอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟเชียงใหม่ แล้วก็อยู่ด้านหลังของโรงแรมสิริปันนาค่ะ ตำบลวัดเกต อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เจ้าของเพิ่งจะมารีโนเวทเอาไว้อย่างสวยเลยนะคะ ที่ดินขนาด สองร้อย ตารางวาค่ะ ตัวบ้านจะเป็นบ้านเดี่ยว สองชั้น สี่ห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ ชั้นล่างก็จะมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนครัวทานข้าว รับแขก ดูทีวีนะคะ ส่วนด้านบนก็จะเป็น สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็แบ่งส่วนเก็บของไว้ด้านบนมีอีก หนึ่ง ห้องเล็กๆนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สิบสาม ล้าน รวมค่าโอนค่าภาษีแล้วนะคะ ค่ะ สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ